ท่านกำนันนะครับท่านผอ.รพ.สต.นาดูนะครับคุณหมอเลียนะครับคุณหมอรถ นะครับแล้วก็พี่น้องอสม เนาะ นะครับทางน้องแปดเฮาแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่เนาะที่มา ก่อนที่บอกขออนุญาตแนะนำทีมที่มาซะก่อนนะครับแต่พอนี่เนาะท่านแรกครับที่ถ่ายรูปมันบ่เป็นมือกล้องเลยครับท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอครับ
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนมีความสามารถด้านนี้ครับพี่น้องเขาจะเอาคลิปไปปล่อยครับ จะไปปล่อยเพิ่นมาจะไดนะนะครับท่านผู้ช่วยเสถียรปวงสุขครับนะครับท่านที่สองครับท่านผอ.เพ็ญพรศรีเกษรครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมือง นะครับ เราสโกกนะครับก็เป็นทีมงานของทางพื้นที่เขาเนาะ คุณหมอปานปิยาชูรัตน์ครับ หัวหน้าทีมงาน นะครับ คุณหมอยุวพลนะครับแก้วพรหมหัวหน้าทีมงานโรคติดต่อโรคติดต่อนะครับ อาจารย์วรัญญาครับพี่สะเพ็ญครับท่านหัวหน้าทีมงาน นะครับ ที่นี่มิตรพยาบาลคนสวยผมอยู่เนี่ยนะครับคุณหมอสุรัตน์สวัสดีครับก่อนรวบ คุณหมออุไรวันนะครับ คุณหมอวลัยพรนะครับโลภะ นะครับก็คือคุณหมอ กะบอกความเดิมก่อนเนาะ นึงหันอสมคุณแม่ถามว่า คือยังเคยอยู่นี่ แม่นครับ การนำเรียนพวกเฮาเนาะว่าผมได้มีโอกาสมาเฮ็ดงานร่วมกับทาง ทีมงานของนายเยี่ยเฮานะครับ2 ปี นะครับ4 เดือน คือผมได้มารับตำแหน่งสาธารณสุขอำเภออยู่นายเยี่ยเนี่ย ปี62ต่อ63เนาะเป็นปี63ซะ นะครับก็ได้มีโอกาสก็มาอยู่กับพวกเฮานี่ล่ะนะครับ ถ้าหลายท่านจำได้ก็ว่าคือผมกับมาฉีดวัคซีนอยู่นี่ล่ะ ไอ้คุณหมอรถไอ้คุณหมอนิดแน่ไปเอิ้นคนมาพี่น้องอสมเอาคนมาฉีดวัคซีนอยู่นั่นแหละนึงหั่น นะครับมาเฮ็ดร่วมกับท่านกำนันเรื่องของศูนย์ดูแลผู้ป่วยบ่ว่าสิเป็นศูนย์อยู่บ้านนาดี หรือสิออกมาเป็นหม่องกักตัวอยู่ในหมู่บ้านกับพวกเฮามาเฮ็ดนำกัน นะครับ การนั่นก็คือ2 ปีของการมาอยู่แล้วก็มาพ้อคำว่าโควิด เนาะก็เลยได้สู้กับโควิดมาระยะหนึ่งนะครับ ก็โชคดีอยู่ว่าก่อนมาเนี่ยปี